เฮียชัยกระเพาะปลาน้ำซุปหูฉลาม ได้มาแล้วกระเพาะปลาซุปหูฉลามน้ำแดง
นี
ถ้วยนี้ 70 บาทถ้วยไม่ได้เล็กนะเนี่ย
่
เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะตีเส้นหมี่ด้วย
มีเส้นหมี่ด้วย มีไข่นกกระทา มีกระเพาะปลาแล้วก็มีเลือดนี่แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยใช่ไหมแต่เราไม่เอาอันนี้นะไม่เอาหน่อไม้
ไม่เอาหน่อไม้ค่ะ
เพราะว่าเมียกินหน่อไม้ไม่ได้ชิมคำนี้ก่อนเลย ดีว่ะกำลังดีเลย
ม้วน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 
ม้วนหนักพี่ลูกเข้าปากไป
อืมดี
เฮ้ยนี่ขนาดไม่ปรุงเลยนะ
อืม อืมอร่อย
ดีกินเลือดเลยกินเลือดผู้สาวหิวเลือดจัดไป ว้าว
อืมนุ่มไม่คาวอร่อยขอปลา อืม
มา
อร่อย
ลองมั่ง มันหวานเค็มกำลังดีเลยนะ
รสชาติกลมกล่อมให้เยอะด้วยนะ
ฉันน่ะมีปัญหากับกระเพาะปลารถเข็นที่ขายทั่วๆไปอ่ะแม่งจะเอาเลือดหมูอ่ะสับละเอียดละเอียดแล้วลงไปเคยเจองั้นใช่ไหม
อืม อืม เคยบางที่อะละเอียดยิบเป็นแทบเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อกระเพาะปลาเลย
แล้ว ฉันไม่กินเลือดไงเจอแบบนั้นเข้าไปแบบโอ้โหเซ็งเลยแบบเลี่ยงไม่กินพวกกระเพาะปลารถเข็นมาตลอดเลยแต่อันนี้แม่งเด็ดว่ะ
อืม น้ำหนักเยอะไม่ควรกินไข่นกกระทา
อ่ะเอานี่เหอะ
จิ้มไม่ได้เหอะเอ๊ะได้โอ้โหพอจิ้มได้ปุ๊บก็หือ
เอานี่เหอะเอาช้อนไหม เอา เนี่ยช่องเนี้ยตะกะกินแล้วทะเลาะหัวเนี่ยฮะ
อย่าหือ
ไม่กลัวเว้ย
2 ที 8 รูนะเว้ย
กูมีช้อนไปตีหัวแตก
ไม่พอเอาไว้ได้อย่า CBN นะคะ
อ๋อไม่เป็นไร ไอ้แจกต้องไม่แทงกันคนละที ร้านป้าเขาก็ขายอยู่ริมถนนนะออกจากซอยแปลงงามเดินเยื้องมาข้ามฝั่งมาก็เจอเลยใกล้ๆกับห้างทองวัวเซ็งเฮง
อืม เรียก คุณแม่เขาบอกขายทุกวัน